ตอปฏัก หุนหัน
ตอปันตัก หุนหัน
ตอปฏัก ตอ ตอปฏัก ตอ ตอปฏัก ตอ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านฝึกเขียนอีกครั้งนะครับ ตอปฏัก หุนหัน
ตอปันตัก หุนหัน
ตอปฏัก ตอ ตอปฏัก ตอ ตอปฏัก ตอ